มาพี่น้องค่ะ คนของแรกของแรกแล้ววางยานี่จัดเลยขอน้ำให้ในเสียงหมา <laughs> จับ ตัวผู้ค่ะ ก็ใช่พี่น้อง คือแข็ง ปลาดุก แซ่บ กินแบบนี้ต้องกินระวังพี่น้อง ปลาไปแล้วกลางออกค่ะ มันจ่อง นัว มัน กินแบบนี้แซ่บดีคือกันพี่น้องค่ะ มันปลาดุกเต็มปากเต็มคำค่ะ ขอเติมน้ำอีกจักหน่อย มักซด น้ำใสๆ จ่องหล่องจั่งซี้ล่ะพี่น้อง แซ่บ ทั้งมือทั้งช้อนค่ะ เข้ากันแฮง ผักกันจองลวก สุดยอด ก้มหน้าก้มตากินคัก โอ้ย สุด แซ่บผักกันจองพี่น้องค่ะ โอ้ย แซ่บ สำหรับมื้อนี้นะคะ พี่น้องก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาให้การติดตามรับชมนะคะ ถ้ากินบ่สุภาพจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัย สำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนมุมกล้องใหม่นะคะ ถ้าเคียงๆ หรือว่าอยากให้ปรับปรุงพัฒนาตรงไหน พี่น้องสามารถคอมเมนต์มาได้เนาะ สำหรับมื้อนี้ค่ะ สิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ